ผมดูเพลงเพราะรักนี่ค่อนข้างที่จะมีคอร์ดเยอะมากทีเดียวนะ
ครับ
ตอนที่พี่โอแต่งเนี่ยพี่โอคิดยังไงถึง
คอร์ดธรรมดาจริงๆอ่ะเราก็มาคิดทีหลังว่าควรจะเล่นใน
อ่า
inversion ไหนเท่านั้นเอง เพราะว่าบางทีเล่นตรงๆมันก็แข็งเธอยอมก็เพราะรักจริงจัง
อ๋อ
หวังเคียงครองคู่กันรักนานแสนนานอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเธอเธอ ตีเธอ ตีดา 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 ตีดีดาดีดา
แสดงว่าคอร์ดแบบเนี้ยมากับเมโลดี้ด้วย
เรื่องเทคนิคเราต้องมาคิดเรื่องหาไอ้พวกไอ้ inversion เรื่อง harmony เนี่ยเราต้องมาคิดทีหลังทั้งนั้นเพราะว่าจริงๆมันต้องมาจาก basic ก่อน
อ๋อ
ใช่ไหมเรื่องที่เราจะมาทำให้มันฟังดู
อืม
ละมุน
อ๋อละมุน
อะไรเงี้ย
แล้วบ่อยครั้งไหมพี่ที่ใช้กีตาร์โปร่ง
ใช่ไหม
strum แล้วคิดเมโลดี้มีไหมฮะ
มีแต่ผมแต่ง
มี
มีอยู่ 2-3 อย่างที่เวลาทำดนตรีผมเล่นเปียโนพอได้แล้วก็เขียนเพลงจากเปียโนบ้างเปียโนแล้วก็กีตาร์
อ๋อครับ
หรือว่านั่งเฉยๆก็คิดอะไรบ้างก็ เขียนไปเดี๋ยวนี้ มันจะมี sequence เล็กๆที่ผมใช้อยู่เวลาขับรถไปเนี่ยก็ ไปร้านก๋วยเตี๋ยวเสียบปุ๊บคิดอะไรได้ก็ ทำเรา edit ได้ฟังเสียงได้ด้วยแต่เมื่อก่อนเวลานั่งเขียนเนี่ยเรา
อืม
แค่จินตนาการกว่าเราจะหาห้องอัดได้นี่เราก็ต้องใช้เวลาบางที feel หายไปเลย
อ่า
อืม
เครื่องนี้ช่วยได้เยอะมันเหมือนไอ้ เพื่อนที่รู้ใจอยู่ข้างเราไปตลอดก็มันก็จำเป็นมากมันแต่ว่ายังไงมันก็ไม่เหมือนคนปฏิบัติเพียงแต่ว่าไอ้นี่เป็น บันทึ
อืม
กณเวลานั้นให้เราได้ดี
อืม
ครับ
นี้นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคิดอะไรออกได้เนี่ยพยายามเก็บบันทึกไว้เลย
ทั้งเขียนทั้งทำ
อ่า
รีบทำเลยเพราะว่ายังไงเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จำได้จริงๆไม่มีทางเป็นไปได้เลย
อืมอย่าลืม
อ๋อครับ
ลืมหมดทุกคนลืมหมดถึงจะความจำดีแต่ความรู้สึกณเวลานั้นยังไงมันก็ มันไม่เท่าณเวลานั้น
อืม ทีนี้อยากให้พี่พูดถึงเพลง Introduction
ครับ
มีความเปลี่ยนแปลงไหมบ้างครับจากตอนที่พี่อัดกับวันนี้
ก็มันเป็น ทุกวันนี้ก็เอามาฝึก fingering ของตัวเองได้การถางอะไรพวกนี้ก็ฝึกทั้งหลายก็ส่วนใหญ่จะเอาเพลงของตัวเองมาฝึกด้วย
อืม อืม
อืม
แต่บางเพลงก็ เราก็ลืมๆไปบ้างแหละแต่ว่าปัจจุบันนะถ้าเพลงไหนที่รู้สึกว่าเราชอบมันเราก็เอามาฝึก
อืม
ก็หาวิธีการใหม่ๆที่จะมาเล่นด้วย
อืม
ก็ไม่ต้องยกตัวอย่างก็ได้ก็ให้คิดนะเวลาเราเล่นนะเรา มันมีเทคนิคเยอะแยะไปหมดที่เราจะเข้าไปถึงหรือเปล่าถ้าเราฝึกมากๆเราก็ได้
ครับ อืม